ครับในส่วนของไอ้ผลที่ตามมาโดยทั่วไปครับอาจารย์ของต่างประเทศเขามีการวิเคราะห์ไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณหมอต้องพูดครับอาจารย์ครับเพราะว่ามันจะกระทบต่อ เอ่อความจำเป็นของผู้ป่วยในการดูแลหลังการรักษาครับเป็นเรื่องหน้าที่หลังหัตถการครับเช่นว่าบางอย่างเนี่ยหัตถการบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงมากนะแต่ถ้ามันรักษาสำเร็จเนี่ยมันอาจจะ ฟื้นตัวเร็วอย่างนี้ครับคุณหมอจะต้องพูดช้อยส์นี้ให้ลูกให้คนไข้ฟังด้วยครับอาจารย์แต่คนไข้ก็ต้องชั่งน้ำหนักด้วยตัวเองนะว่าคนไข้จะยอมเสี่ยงอย่างไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของยินยอมแล้วนะครับ ในกรณีที่คนไข้นะครับจะปฏิเสธนะครับคุณหมอก็ต้องบอกว่าคนไข้ก็มีสิทธิ์ที่ปฏิเสธด้วยนะครับแต่แม้จะปฏิเสธเนี่ยคุณหมอก็ยังมีหน้าที่จะต้องแจ้งว่าผลของการปฏิเสธนั้นเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอะไรขึ้นด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับอย่างเช่นว่าคนไข้บอกว่าคนไข้รู้ว่าเป็นมะเร็งแต่คนไข้บอกว่าคนไข้ไม่อยากรักษาเพราะว่าทนทุกข์ทรมานมานานแล้วอยากปล่อยให้ไปตายตามธรรมชาตินะฮะซึ่งมันก็เกิดคำถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คำว่า beneficent หรือ ประโยชน์นะสูงสุดของผู้ป่วย จะต้องเอาประโยชน์ทางการแพทย์หรือประโยชน์ตาม เป้าหมายชีวิตของเขาเองตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆครับอาจารย์ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณหมอเนี่ยคุณชายเป็นคุณหมอคุณแล้วคนไข้ปฏิเสธ นะในเวลานั้นคุณชายจะยอมรับการปฏิเสธเดี๋ยวนั้นเลยไหม จริงๆแล้วเนี่ยคุณชายมีโอกาสใช่ไหมว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่ฉุกเฉินจริงๆเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะให้เอาข้อมูลให้เขากลับไปทบทวนให้เขาไปตัดสินใจให้เขาไปศึกษาความรู้แล้วก็กลับมายินยอมหรือปฏิเสธอีกทีหนึ่ง
ครับผมครับ
ในวันอื่นก็ได้ ถูกไหมหรือจะนัดญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดมาเพื่อจะได้มาอธิบายด้วยกันเพื่อจะได้ช่วยกันคุยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเลือก
อืม ครับ ใช่ครับ
ยินยอมหรือปฏิเสธกันแน่
ครับใช่ครับ
เราสามารถให้เวลา
จริงๆเราไม่ได้บางหลายๆหัตถการไม่ได้รีบนะอาจารย์ครับ
ทอดเวลาไปได้ ใช่มันไม่ได้รีบ
ครับอาจารย์ครับ
เอ่อวันนี้ไม่ยินยอมคุณก็บอกปฏิเสธแล้วก็จบกันไปเลยอย่างนั้นเหรอ
ครับ
มันไม่มันอาจจะไม่ใช่ถึงเราเราควรจะต้องให้โอกาสเขาด้วยนะ
ใช่ครับ ให้โอกาสกลับไปศึกษา
เข้าไปศึกษา
บางคนบอกว่าต้องทำคู่มือประกอบ
ใช่
นะครับให้กลับไปอ่านเรียนรู้ก่อนว่าจะทำการผ่าตัดหรือไม่ครับอาจารย์ครับ
อืม ครับ
ตรงนี้ก็
แล้วก็อาจจะต้องให้เขาไปถามความเห็นของที่อื่นด้วยนะเป็น
ครับ
second opinion third opinion จากหมอที่อื่นด้วย
ครับ ใช่ครับอาจารย์
ให้เกิดความมั่นใจ
ครับ
นะครับสุดท้ายแล้วก็อาจจะเลือกตัดสินใจที่จะผ่าตัดกับเราหรือผ่าตัดกับคนอื่นก็เป็นเรื่องของเขาอีก
ครับอาจารย์ครับ
นะครับก็อาจจะปฏิเสธเราแต่อาจจะไปยอมรับที่อื่นก็ได้
ครับอาจารย์ครับ
นะครับซึ่งซึ่งทางทั้งคุณหมอทั้งคนไข้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นญาติกัน
ครับอาจารย์
ถ้าเราให้ความรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยในทางบวกต่อกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะยอมรับได้ทุกอย่างในสิ่งที่ตัดสินใจร่วมกันได้นะครับ
ครับ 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 ครับซึ่งตรงนี้นะฮะสุดท้ายแล้วนะครับผมคิดว่ามันจะนำไปสู่คำว่า real consent หรือความยินยอมโดยแท้จริงครับ
ครับ
ผมคิดว่าความยินยอมโดยแท้จริงเนี่ยมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการที่ทั้งแพทย์และผู้ป่วยเนี่ยมีอำนาจต่อรองซึ่งกันและกันครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแพทย์เนี่ยมีอำนาจที่เหนือกว่าหรือว่าไม่เท่าเทียมครับอาจารย์
ครับ
ในหลักของการทำนิติกรรมนะถ้าเราบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์ผู้ป่วยเป็นนิติกรรมเนี่ยเราก็ต้องยอมในหลักยอมรับในหลักของความศักดิ์สิทธิ์ในการแสดงเจตนาครับอาจารย์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายอมรับตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดทำให้เกิดการตัดสินใจผู้ป่วยที่ เป็นธรรมต่อตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ไม่เกิดการชักจูงหรือชี้นำจากแพทย์มากเกินไปครับอาจารย์ครับ